วันนี้อาจารย์พล จะมาเล่าประวัติพระสารีบุตร ผู้ เป็นเอตทัคคะด้านผู้มีปัญญาใหญ่ ประวัติของท่าน มีดังนี้ พระสารีบุตรเถระ เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา และเป็นธรรมเสนาบดีใหญ่ และเอตทัคคะผู้เป็นเลิศด้านปัญญา ผู้ทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งยวดต่อพระพุทธศาสนา ประวัติเดิมพระสารีบุตรแรกเกิดมีชื่อว่าอุปติสสะ เป็นบุตรของนางพราหมณีชื่อสาลี และนายวังคันตพราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอุปติสคามแห่งตำบล นารกะ หรือตำบลนาลันทานั่นเอง ที่ท่านชื่อว่าอุปติสสะก็เพราะเป็นบุตรแห่งสกุลอันประเสริฐ ในอุปติสคาม อุปติสสะนั้นมีน้องชาย3 คน คือพระจุนทะ พระอุปเสน พระเรวัตตะ และมีน้องสาวอีก3 คน คือนางจาลา นาง อุปจาราและศรีสุปจารา ซึ่งล้วนออกบวชในพระพุทธศาสนา และได้บรรลุพระอรหัตผลในที่สุดทุกพระองค์ ในวันเดียวกันกับที่นางสาลีพราหมณ์ได้ให้กำเนิดอุปติสสะนั้น นางโมคคัลลีพราหมณ์ในหมู่บ้านโกติกะ ก็ได้ให้กำเนิดบุตรชื่อโกลิกะ ซึ่งต่อมาก็คือท่านพระโมคคัลลานะนั่นเอง เช่นกันครอบครัวของนางพามณี สาลีนั้นมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ครอบครัว เดียวกับโกลิกะ นิสัยใจคอของทั้งอุปติสสะและโกลิกะก็คล้ายคลึงกัน ท่านทั้งสองได้คบหาและเล่าเรียน เป็นเพื่อนจนสำเร็จศิลปศาสตร์ทุกแขนงด้วยกันมาตั้งแต่เล็กๆจนเติบใหญ่ นอกจากนี้ครอบครัวของทั้งสองก็ยังเป็นสหายเกี่ยวเนื่องกันมาถึง7ชั่วโคตร ทั้งสองจึงเป็นเพื่อนที่รักกันอย่างยิ่ง วันหนึ่งอุปติสสะและโกลิกะ ก็ไปเที่ยวเล่นในงานเลื่อนเริงประจำปีในกรุงราชคฤห์ แต่ก็มิได้สนใจหรือมีความสนุกสนานอย่างเคย เพราะญาณปัญญาเริ่มแก่กล้าทำให้มีสติพิจารณา หาสาระ ในมหรสพและชีวิต ก็เกิดความสลดใจขึ้นว่า ไม่เห็นจะมีอะไรควรดู ควรได้จากมหรสพนี้ คนที่แสดงเหล่านี้ทั้งหมดล้วนมีชีวิตไม่ถึง100 ปี ก็จะล้มหายตายจากกันไป เราทั้งหลายควรแสวงหาโมกขธรรม เรื่องหลุดพ้นจากบ่วงเช่นนี้2 วันต่อมา ทั้งสองจึงพากันไปบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชกณกรุงราชคฤห์นั่นเอง และสำเร็จการศึกษาในสำนักของอาจารย์โดยใช้เวลาเพียง 2-3 วัน เมื่อจบแล้วก็ออกจากสำนักยังไม่พึงพอใจเพราะเห็นว่าความรู้จากสำนักนั้น หาใช่ที่ตนต้องการไม่ จึงตกลงแยกทางกันไปตามหาครู ผู้สามารถสอนความจริงของโลกให้ประจักษ์ได้อย่างแท้จริง และสัญญาณกันว่าหากผู้ใดระหว่างเราสองคน ใครได้พบและ บรรลุอมตะธรรมก่อนผู้นั้นจงบอกแก่อีกคน สมัยนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว และทรงประกาศพระธรรมจักร อันบวร แล้วได้ส่งพระสาวกออกประกาศคำสอน ส่วนพระองค์ประทับอยู่ที่พระวิหาร พระเวฬุวันในกรุงราชคฤห์พระอัสสชิ ผู้เป็นหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนบรรลุ อรหัตผลแล้ววันหนึ่งท่านถือบาตรและจีวร ไปสู่กรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาตแต่เช้าตรู่ โอปติสสะได้พบพระอัสสชิ เกิดความประทับใจ ในอิริยาบถที่สำรวมน่าเลื่อมใส ของพระอัสสชิยิ่งผู้มีอินทรีย์ที่ฝึกดีแล้วจึงเกิดความคิดว่า ท่านผู้นี้จักเป็นพระอรหันต์จึงได้ตามท่านพระอัสสชิ ไปข้างหลังคอยรอคอยโอกาสอยู่ เมื่อได้โอกาสก็สอบถามว่าใครเป็นพระศาสดาของท่านพระอัสสชิและสอนพระศาสดาท่านสอนอย่างไร พระอัสสชิเถระได้แสดง ความลึกซึ้งในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และดับ แห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติสั่งสอนอย่างนี้ เมื่ออุปติสสะได้ฟังก็เกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบัน หลังจากนั้นอุปติสสะกราบลาพระอัสสชิเถระ แล้วนำธรรมะที่ได้รับฟังมาไปบอกเพื่อนสนิทคือโกลิตะจนได้บรรลุโสดาบันเช่นเดียวกัน ทั้งสองได้ชักชวนสัญชัยปริพาชกให้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่สัญชัยปริพาชกปฏิเสธทั้งสองจึงพาปริพาชก250คน ไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์ หลังจากฟังธรรมนั้นปริพาชก250คน บรรลุอรหัตผล แต่อุปติสสะและโกริกะยังคงบรรลุเพียงโสดาบันเช่นเดิม พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ทั้งหมดด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา คำว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาในความหมายเดิม คือ บุคคลที่พระพุทธเจ้า เป็นผู้บวชให้หมายความว่าเดิมมีบารมีที่เคยถวายจีวรแก่ พุทธศาสนาหรือพระภิกษุสงฆ์นั้นเมื่อพระพุทธเจ้าประทานเอหิภิกขุ อุปสัมปทา จีวรก็จะมาคุมร่างของ ภิกษุเหล่านั้นแต่ถ้าผู้ใดพระพุทธองค์พิจารณาแล้ว ไม่ได้ถวาย จีวรแก่สงฆ์พระพุทธองค์ก็จะให้บุคคลที่จะบวชนั้นไปหาจีวร มาให้ได้ก่อนที่จะมาบวช ภายหลังบวชในพระพุทธศาสนาแล้วท่านอุปติสสะมีชื่อใหม่เรียกว่าพระสารีบุตรส่วนโกริกะ ได้ชื่อว่าพระมหาโมคคัลลานะ สารีบุตรใช้เวลาล่วงไปถึงครึ่งเดือนนับจากวันบวชจึงบรรลุพระอรหัตผลที่ถ้ำสุกรชาตาเชิงเขาคิชกูฏนครราชคฤห์ โดยเหตุเพราะพระพุทธองค์เสด็จไปโปรดทีฆนขะปริพาชกผู้เป็นหลานของพระสารีบุตร โดยทีฆนขะได้เฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลถามปัญหา พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับทิฏฐิและเวทนาเมื่อได้ฟังพระธรรมนั้น ทีฆนขะได้บรรลุโสดาบัน ส่วนพระสารีบุตรผู้กำลังถวายงานพลัดพระพุทธองค์ก็ได้ยินธรรมนั้นอยู่ด้วยจึงทรงญาณพิจารณาตาม พระเทศนานั้นจนได้บรรลุ ที่สุดแห่ง อรหัตมรรคสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเองซึ่งวันนั้นก็คือวันเพ็ญเดือนมาฆะ โดยมีเหตุการณ์สำคัญถัดไปคือพระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ให้กับพระอรหันต์ 1,250 รูปรวมอัครสาวกทั้งสองด้วย หลังจากพระพุทธองค์ทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ จำพรรษาและแสดงอภิธรรมณดาวดึงส์เสด็จลงมาประตูเมืองสังกัสสะพระสารีบุตรพร้อมทั้งภิกษุ ภิกษุณีและสาธุชนจำนวนมากมาเฝ้ารอรับเสด็จ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถามปัญหาในวิสัยปุถุชนเป็นต้น ปุถุชนแก้ปัญหาในวิสัยของตนเท่านั้น ไม่สามารถแก้ปัญหาในวิสัยของพระโสดาบันได้ พระอริยบุคคลทั้งหลายมีโสดาบันเป็นต้นก็เหมือนกัน ไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระอริยบุคคลทั้งหลายมีพระสกิทาคามีเป็นต้น พระมหาสาวกที่เหลือไม่สามารถแก้ปัญหาในวิสัยของพระ มหาโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะไม่สามารถแก้ปัญหาในวิสัยของพระสารีบุตรเถระได้ แม้พระสารีบุตรเถระ ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาในวิสัยของพระพุทธเจ้าได้เหมือนกัน ในครั้งนั้นมหาชนจึงได้รู้จักพระสารีบุตรว่าเป็นผู้เลิศทางปัญญา โดยพุทธดำรัสที่ว่าสารีบุตรเลิศกว่าภิกษุสาวกของเราผู้มีปัญญามาก นอกจากจะเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา และเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศด้านปัญญาแล้ว พระสารีบุตรยังมีคุณความดี และเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในพระพุทธศาสนาอีกมากมาย เช่น 1. พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นผู้มีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิตด้วยกัน ตัวอย่างครั้งหนึ่งที่กรุงเทวทหะ ภิกษุพากัน เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ทูลลาจะไปปัจฉาภูมิชนบท พระพุทธองค์ตรัสให้เวลาพระสารีบุตรเพื่อให้ ท่านพระสารีบุตรได้แนะนำคำสอนในการไปของพวกเธอจะได้ไม่เกิดความเสียหายแก่หมู่พระภิกษุสงฆ์ อันที่สองทรงยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นคู่กับพระมหาโมคคัลลานะ เช่นทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายคบกับสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรเปรียบเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิด โมคคัลลานะเปรียบเหมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกที่เกิดแล้วนั้น สารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล โมคคัลลานะแนะนำให้ตั้งอยู่ในเบื้องสูงกว่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงมีคำยกย่องพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกฝ่ายขวา และพระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้าย สามมีคำเรียกยกย่องพระสารีบุตรอีกอย่างหนึ่งว่า พระธรรมเสนาบดี ซึ่งเป็นคู่กับพระบรมศาสดา คือพระธรรมราชา สี่พระสารีบุตรเป็นผู้มีปฏิภาณ ในการแสดงพระธรรมเทศนา คือชี้แจงแสดงให้ผู้ฟังเข้าใจได้ชัดเจน อันที่ห้าท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที พึงเห็นได้จากตัวอย่างเมื่อท่านได้ฟังพระธรรมเทศนาที่พระอัสสชิแสดง ได้ธรรมจักษุแล้วมาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาตั้งแต่นั้นมาท่านก็นับถือพระอัสสชิว่าเป็นอาจารย์ทำการเคารพอยู่เสมอ แม้ได้ยินข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ในทิศใดเมื่อท่านจะนอนท่านจะนมัสการไปทางทิศนั้นก่อนแล้วนอนหันศีรษะไปทิศนั้น อีกตัวอย่างหนึ่งพระท่านพระสารีบุตรยัง อาราธพราหมณ์ให้อุปสมบทเพราะระลึกถึงคุณที่อาราธพราหมณ์ได้เคยถวายบิณฑบาตแก่ท่านเพียงทัพพีเดียว อันที่6ท่านเป็นผู้เสนอความคิดให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยเพื่อความมั่นคงแห่งพระสัจธรรม อันที่7ท่านได้นำคำสอนของพระพุทธองค์จัดเป็นหมวดหมู่ อันที่8ท่านเป็นพระเถระรูปแรกที่คิดทำสังคายนา อันที่9ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของสามเณรรูปแรกคือสามเณรราหุล อันที่10ก่อนที่ท่านจะปรินิพพานท่านสารีบุตรเห็นว่าอายุสังขารจวนจะสิ้นแล้วปรารถนาจะไปโปรดมารดาคือนางสาลีที่ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่เมื่อท่านไปถึงบ้านแล้วได้เกิด ปักขันธิกาพาธขึ้นในคืนนั้นในเวลาที่พระสารีบุตรกำลังอาพาธอยู่นั้นท่านได้เทศนาโปรดมารดาจนนางสาลีได้บรรลุโสดาบัน การที่บุตรได้ทำบุพการีให้นับถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะจนได้มรรคผลนับเป็นการตอบแทนคุณอย่างยอดเยี่ยม คืนนั้นเป็นวันเพ็ญเดือน12พระสารีบุตรก็ปรินิพพานในห้องที่ท่านเกิดในบ้านเดิมของท่านที่เมืองนารันทาหลังจากที่ได้เทศนาโปรดมารดาในคืนนั้นนั่นเอง รุ่งขึ้นพระจุนทะผู้เป็นน้องทำ ชาปนกิจสรีระพระเถระเจ้าแล้วจึงเก็บอัฐิธาตุของท่านนำไปถวายพระบรมศาสดาณพระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี พระพุทธองค์ทรงโปรดให้ก่อเจดีย์อัฐิธาตุของพระสารีบุตรไว้ณที่นั้นนอกจากคุณูปการต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วท่านพระสารีบุตรยังเป็นพระอัครสาวกผู้มีพระภาสิทธิ์ที่ได้แสดงวาทธรรมไว้มากมายที่สุดองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา เรื่องเล่าประวัติของท่านพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องฝาก็จบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ